น้ำสลัดครีมซีฟู้ดทำกินง่ายทำขายดี พริกเขียว ห้าสิบ กรัม ชีหนึ่งต้น น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะ ใบโหระพาสิบใบ กระเทียม ห้าสิบ กรัม มะนาว สี่ช้อนโต๊ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในโถปั่น มายองเนส ห้าร้อย กรัม ใครจะเปลี่ยนเป็นโยเกิร์ตก็ได้นะคะ น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยตวง ปั่นให้ละเอียด ชิมรสและความเข้มข้นตามชอบ เรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมกิน พร้อมขาย ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ